สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมีของจากร้าน Smile Mod มาส่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเมาส์ผม pre-order ไปก็คือ Finalmouse UltralightX Frostlord นะครับ ผมก็จะเป็นเมาส์ซีรีส์สุดท้ายของรุ่นนี้เลย ก็มีข้างในกล่องก็จะมี Thank you card นะครับผมก็เป็นได้ปกติอยู่แล้วผมได้มาทุกครั้งที่ผมสั่งกับผมร้านประจำแล้วก็คนสำหรับที่ pre-order นะครับ ก็จะได้เป็น ทรี ดี Printing ของตั้งเมาส์เท่ๆอย่างนี้ด้วย ซึ่งก็จะมีแง่งๆ อันนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนข้างหน้าให้เป็นแบบใสๆนะ แล้วก็นี่คือภายในเมาส์นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยเพราะผมเคยใช้มาแล้ว โอเค ก็จะเป็นสีขาวล้วนๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วข้างๆก็จะมีเป็นแบบเหมือนลายสกรีนแบบผมรู้สึกว่ามันหนึบนิดนึงนะครับเนี่ยกับอันเก่าผมต้องใช้ grip มากเลยผมรู้สึกว่ามันลื่นมากเลยตอนผมใช้ผมเหงื่อออกมือนี่ครับเป็นลายเหมือนนกมั้งเหมือนนกมั้งผมว่านี่ครับอันนี้ก็ลายข้างขวาเป็นแบบลายแบบเดียวกันนะสีขาวล้วนเลยนะครับผมซึ่งมันต่างกับว่ารุ่นก่อนนะรุ่นก่อนหน้านี้เลยอะที่เป็น Prophecy ที่สีแบบผมโดนหลอกมาให้มันเป็นสีเนี้ยผมแบบนึกว่าเป็นสีขาวแบบเนี้ยเออแบบซึ่งผมก็หน้ามืดตามัวซื้อมาแบบไม่หาข้อมูลนะครับซึ่งข้างในก็จะมี Frost Key ด้วยนะครับจะได้เข้าถึงสิทธิ์ของเมาส์รุ่นต่อไปได้ก่อนใครนะครับแต่มีตำหนิอย่างหนึ่งนะครับผมก็ซึ่งแบบไอ้ท้ายตรงเลขข้างหลังมันเนี่ยมันเหมือนแบบขูดแล้วมันรู้สึกแบบสักๆแล้วก็สปินไม่ค่อยชัดนะซึ่งต่างจากอันเก่านะแบบ แบบอีกอันนึงดูสวยงามมากเลยครับแบบโอ้โหผมรู้สึกแบบผิดหวังอยู่ตรงนี้นะครับแบบมันไม่สวยเลยอะมือผมนะก็รู้สึกแต่ว่าความรู้สึกผมก็ยังรู้สึกว่ามันหนักกว่าอันเก่านะแล้วก็ตอนเล่นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าต่อให้มัน grip ดับๆรู้สึกมันดึบๆตอนแรกๆนะแต่ผมรู้สึกว่าพอเล่นไปเรื่อยๆผมเป็นคนแบบเหงื่อออกมือง่ายแล้วก็จะแบบรู้สึกลื่นๆอยู่ดีแบบต้องรู้สึกว่าต้องหาติ๊บมากี่เดี๋ยวว่าผมว่าถ้าถ้าเอา grip มาติดมันก็ปิดข้างไม่สวยอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมผมก็ว่าโอเคครับเพราะเราเสียตังค์ซื้อมาต้องแพงอะเนาะบายจ้า